แจ็คกี้ยืน
พี่โซเฟีย พี่โซเฟียนอนเหรอ
พี่โซเฟียกำลังกลับมาจากโรงเรียนค่ะลูก
นอน อ้าว ทำไมบ้านเรามืดแล้วอ่ะ
บ้านแม่ปลาก็มืดแล้วเนี่ยบ่าย 2แจ็คกี้เหรอ นี่แจ็คกี้อยู่นี่ครับเห็นแจ็คกี้ไหมครับ
อันนี้มา
เห็นแจ็คกี้ไหม อันนี้มันไม่ค่อยชัดเนี่ย
แจ็คกี้
เครื่องนี้มันไม่ค่อยชัด แจ็คกี้ <laughs> ให้คุยกับแม่ปลาไม่ใช่แจ็คกี้ นี่อันดา เห็นไหมเนี่ย แม่ปลาทำไก่ KFC กินเอง แม่ปลาทำไก่ KFC กินเองกินกับข้าวเหนียว
ทำยังไง ไหนข้าวเหนียว
นี่ไงข้าวเหนียว เอาไหม
ทำยังไงอ่ะ
นี่แม่ปลาทำไก่ทอดไก่ แล้วก็พี่โซเฟียบอกว่า พี่โซเฟียบอกแม่แม่ มันเหมือนไก่ KFC เลย
แม่นางทำให้หน่อย
อืม
แม่ป้าแม่พรุ่งนี้แม่ป้าอาชีพทำได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
แม่ป้าอาชีพทำ
อัดคลิปทำเหรอ
แล้วก็อยู่แล้วก็ ที่แม่ป้า ขายกินทุกวันอ่ะหนังลงในนั้นเลย
จ๋าลูก
ก็แม่ปลาไม่ได้ขายของอ่ะ
ป้า เห็นแล้วหนูน้ำลายไหลจ้า
จ๋า
อุ้ยน้ำลายไหลทุกอย่างเลยหนูน่ะ
อร่อย
เยี่ยมแม่ป้าเยี่ยมแม่ป้าเลยก่อน
อีหนูสบายดีไหมลูกอัญชันเอ้ย หนูหนาวไหมลูก
ใครไม่สบายดี
ฮะ หนูหนาวไหมคะ
แล้วก็ได้ จ๋า
นี่เอาไหมเนี่ย
มันลอยใช่ไหม
ได้ว่าสามครั้งตั้งนี้
กินไก่ KFC ค่ะ ไก่ KFC กับน้ำจิ้มปลาร้า
ปลาร้ามันเป็น
เต้นยิ้มเต้นยิ้ม
น้ำจิ้มปลาร้าแล้วก็กับข้าวเหนียว
กินปลาร้า หนูไม่กินปลาร้าหรอก
กินแต่ปลาแหะ
ปลาร้าอร่อย
ปลาร้ากับ ปลาแกะ
หนูกินแต่ปลาแหะนะ
ปลาแกะยิ่งแหละไปกลัวอีก
น้ำปลาร้าต้มสุกไม่เป็นไรหรอก
วิ่งไป
กินน้ำปลาร้าต้มสุกไม่เป็นไรหรอก
พี่เฟีย
อุ้ยไก่สูตรนี้มันอร่อยมาก
สูตรไหน หนูเคยกินแต่หนูไม่เคยกินมากหนูอยากกินอ่ะ ไก่ไหนหนูก็อยากกิน
อยากกินจิ้มไม่หมด
เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผัก
หืม
อืม
ผักผมหนูไม่ชอบ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผักก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูน้อยไม่ยอมกินผัก
อื
หนูน้อย
นั่นใบกูหนุ่มโดนกล้อง
ม
ไปปนดวงนำจิบวยแพทย์ดีด้วย
ได้อันชันบอก
เออ
ทำไมถึง ทำไมถึงปวดท้องเลยลูก
ไปก็ตั้งตรูก็ที่ไทยอ้อเลยกูไม่ดังดูทุกตรง
อืม เอาแล้วหมอให้ยาอะไรมากินบ้าง
ยาฆ่าเชื้อยาท้องอืดนี่แหละยาแก้อ้วก
เจอกันใหม่
อืม อืม
จุกจุก
แซ่บแซ่บ
จุกจุกใจ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาได้ก็ มาได้ก็บิตยังมีดวงงอแงแม่ตาเรียงไป
<laughs>
เฮ้
ตอนนี้ลมณ์ดีแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ยีซีวัคซีนมาได้ไงซีตังเบียบแรงมาได้ไงอี วิพี่บุญ
<laughs>
อีแรงให้
วัคซีน 2 ขวบนั่นบ่
วัคซีนปีครึ่งอ่ะ
อืม
จะได้ก็วิทาเนี้ยกับกูทาใกล้นายไปหันวิทนายที่ไหนแรงนะ
กุ๊ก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 ไก่ กุ๊ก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  กุ๊กไก่กุ๊กไก่
เฮ
อื้
ยไก่ตัวใหญ่จิบจิบจังอ่ะเนอะ
ม <laughs>
คือการที่ดิงรำเต็งเว้ย น่ะเนี่ยจ้าลูกเนี่ยเว้ยไปกูไก่ตัวใหญ่จิบจิบ
อืมเก่งจังเลย ไอ้หนูเก่งจังเลย
จ้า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 ลูกจ้าจ้าลูกจ้า ดูโอนแม่ป้าเรา จะงานโอนแม่ป้าเราเป็นกูไก่จะงานไป
ไอ้หนูว่าเก่งจังเลย
เป็นภาษาอังกฤษ เออเป็นภาษาอังกฤษ ร้องเพลงเป็ดก้าก้าเป็นภาษาอังกฤษยังไง
อืม
หนูร้องไม่เป็น
จ้าลูก
แม่จ๋าแม่จ๋านี่
ไอ้น้องรำมาเมื่อนะปุ๊กปุ๊กไก่ตัวใหญ่จิ๊บจิ๊บเอาเอา
สวัสดีออกกล้องหน่อยเร็วสวัสดีออกกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรบอกสิ
สวัสดีค่ะ
ว่า
นี่ชื่ออลิสลายักษ์ศรีค่ะ
ชื่อน้องอันดา บอกสิบอกสิ
ชื่อน้องอันดา
ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาแบบ
ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาประถมศึกษา
<laughs> แล้วน้องชื่ออะไรบอกสิน้องชื่ออะไรบอกสิเด็กหญิงอะไรคะ
น้องชื่อจริงชื่อว่า อัญชลิสาริยศรี
อ๋อชื่อน้องอะไรคะ
อัญชันค่ะชื่อเล่น
อ๋อแล้วก็อย่าบอกสิบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ปลาด้วย
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ให้ช่องแม่ป้าโซเฟียด้วย
ให้ช่องจอยโซเฟีย Channel
เย้เก่งมากเก่งมากๆเลยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆนี่คุยกับหลานทางโทรศัพท์ค่ะเนี่ย คิดถึงไหมคิดถึงไหมบอกทุกคนสิคิดถึงแม่ปลาไหม
คิดถึง
คิดถึงมาก
อยากเล่นหิมะด้วย
อยากเล่นหิมะด้วยเดี๋ยวพามาเล่นให้โควิดมันหมดก่อนนะคะ
ค่ะ
ตายตายตายโควิด
<laughs>